คุณผู้ชมเชื่อไหมแม่อีทน่ะตอนแผ่นดินไหวแม่วิ่งจากชั้นเจ็ดชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์
จ้าชั้นแปดค่ะลูก
แม่แข็งแรงมากอ่ะจริงๆ
<chuckles> เหรอคะกำลัง
โอ้โหแม่คือสุดยอดเลย
แล้วใส่ส้นสูงด้วยวันนั้นน่ะค่ะ
โอ้โหแม่ เจ็ดสิบสามแล้วได้ขนาดนี้คือสุดยอดจริงๆนะแม่อีทอืม
ค่ะ มันก็ต้องอะค่ะ
ค่ะอืม
มันต้องเพราะว่าตลอดชีวิตการทำงานห้าสิบกว่าปีในวงการน่ะแม่ก็ทำงานมาตลอดเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ขนาดว่าดูแลตัวเองนะคะลูกด้วยอายุที่มากขึ้นความเสื่อมมันมาเยือนค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้แม่อีทก็ลุกก็โอยนั่งก็โอยนะคะมันเป็นของธรรมดาใครๆก็ต้องพบเจอจนกระทั่งแม่อีทเนี่ยมาได้รู้จักกับน้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากนั้นทานต่อเนื่องสิบสี่วันอาการที่อูลุกก็โอยนั่งก็โอยมันก็ค่อยๆดีขึ้นหลังจากนั้นไม่เคยขาดเลยทานมาเกือบห้าปีแล้วค่ะลูก
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืมค่ะและแน่นอนนะคะก็คือเราสามารถใช้ชีวิตแบบได้ปกติเลยอย่างที่บอ่กแม่ขับรถเองเหรอทุกวันเนี้ย
ใช ใช่ค่ะเนี่ยเมื่อกี้ก็ขับรถมาค่ะลูก
แม่แบบ แบบแข็งแรงเก่งมากเลยอะความจงความจำสุขภาพมันดีไปหมดเลย
เหรอคะ ใช่ค่ะแน่นอนค่ะเมื่อเราดูแลตัวเราเองเนี่ยใครๆก็เป็นอย่างแม่อีทได้แม่อีทไม่ได้เก่งกาจอะไรเพียงแต่รู้จักสังเกตร่างกายของเราร่างกายเขาจะบอกนะคะจริงๆแล้วตามธรรมชาติค่ะลูก
ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเราเริ่มมีอาการแล้วไม่ดีแล้วเพราะนั้นอย่างนี้ค่ะแม่อีทเนี่ยกินมาตลอดน้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถนอกจากช่วยเรื่องตัวตึงทั้งหลายแหล่ที่ใครๆก็เป็นกันการนอนก็สำคัญนะคะคุณผู้ชม
อืม
ลูกขา
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการนอนหลับลึกหลับสนิทคือเครื่องสำอางที่วิเศษที่สุด
ค่ะ
ตัวแม่อีทพิสูจน์มาแล้วอย่างแม่ไปไหนๆใครๆก็มักจะถามว่าแม่ทำไมแม่ดูสาวกว่าอายุมากไม่ยากค่ะใครก็สาวอายุกว่าอายุเหมือนแม่อีทได้แม่อีทกินมาตลอดค่ะผลลัพธ์หลังจากหลังจากที่ทานอย่างที่บอกหลังจากนั้นสิบสี่วันอาการตัวตึงคอบ่าไหล่ลุกก็โอยนั่งก็โอยนั่งนานๆแล้วมันจะกระเพลกอะค่ะนี่
อืม โอ้โฮเดี๋ยวนะ
ที่ไปถ้ำนาคาสบาย
โอ้โฮ แม่ปีน
สบาย
โอ้โฮขับรถเอง
สบายนี่ใช่ยังขับรถเองไปไหน
โอ้โฮคล่องแคล่วมากเลยอะอืม
มันมีความสุขไงคะลูก
ค่ะ
แน่นอนใครๆก็เป็นอย่างแม่อีทได้อย่างที่บอกเมื่อสุขภาพดีใจดี
ค่ะ
มันก็ดีไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นแม่อีทนี่ค่ะน้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถแม่อีทโชว์ได้เลยนี่เม็ดใสๆเป็นซอฟต์เจลนี่
อืม ค่ะอืม
สูงวัยไม่ต้องกลัวติดคอนะคะ
อืม
แม่อีทสามารถทานสองเม็ดพร้อมกันได้เลยวางไว้หัวเตียงเลยก่อนนอนสองเม็ดแม่อีทและทุกคนในครอบครัวทานเหมือนกันหมดน้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถเป็นสูตรลับเฉพาะของเขาในห้าต่อหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันงาดำห้ารำข้าวอีกหนึ่งผสมกันได้สัดส่วนที่พอเหมาะ ซึ่งสุขภาพดีนั้นสร้างได้ด้วยตัวของเราเอง ใครๆก็เป็นอย่างแม่อีทได้ แม่อีทรับรองด้วย และสังเกตเลยว่าอาการอย่างที่แม่อีทบอกลุกก็โอย นั่งก็โอย ตัวตึงทั้งหลายแหล่ ลุกขึ้นมาก็หลับไม่สนิท อาการเหล่านี้จะมาลายหายไป สุขภาพดีกายดีใจดีง่ายๆค่ะ
อืม ค่ะ
มันคุ้มค่ามากค่ะ น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถแม่อีทยกให้เป็นที่หนึ่งของดวงใจเลยค่ะ
นี่ค่ะ
จริงค่ะเพราะเมื่อกายใจดี
อืม
มันจะดีไปเองจริงๆค่ะ
ทุกอย่างก็จะมีความสุขนะคะ